ผมเจ็บแค้นมาเป็นเดือน
บอกบอกดีๆถ้ามันหนักแต่ฉันจะรับผิดชอบคุณก็ต้องบอกสิคุณต้องบอกสิไม่ใช่เอาคุณมาหาเรื่อง
ที่เหลือ กูลูกกู กูเจ็บแค้นมาเป็นเดือน
คุณก็ต้องบอกสิคุณต้องบอกสิไม่ใช่เอาคุณมาหาเรื่อง
ที่เหลือ ผมเจ็บแค้นมาเป็นเดือน
บอกบอกดีๆถ้ามันหนักแต่ฉันจะรับผิดชอบ
ผมเจ็บแค้นมาเป็นเดือน
เป็นเดือนคุณก็บอกฉันว่า
คุณเคยถามผมว่า
เอาเดี๋ยวคุณมาบอกฉันบอก
เราก็ไม่ได้สนใจ เราก็ไม่ได้ติดใจคือแล้วแต่เขาจะทำ
มีเคสข้างบ้านเราก็ไม่ได้ใส่ใจคือเขาเมาเขา
พี่ก็ไม่อยากลุกลานใครพี่อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปี46พี่อยู่มาก่อนเธอ แล้วพี่ก็ไม่เคยไปลุกลานเพื่อนบ้าน มีแต่คนเมามาอาละวาดพี่ เมาแล้วก็อยู่ส่วนของเมาก็ตามคลิปนั่นแหละพี่ก็สอนเขาพี่ไม่ได้โต้เถียงแบบว่า นั้นนะพี่บอกว่าการศึกษาก็มีกันทุกคนคุยกันดีๆ แกก็บอกว่าแกจบโท
ที่เราตัดสินใจแจ้งความเมื่อวานคือทำไม
คือ หลานชายที่เป็นปลัดอำเภอเขาบอกว่า ต้องสั่งสอนหน่อยเพราะว่า ถ้าไม่แจ้งความเกิดเขาเมามาอีกเขามาทำเราต้องให้เป็นคดีสักนิดอย่างนี้นะ ค่ะเขาจะได้เกรง ค่ะ
มันเกือบจะมีเหตุซ้ำสองก็เลยโมโห จริงๆก็ไม่ได้ไป คือไม่ได้ผิดใจระหว่างพี่กับเจ้าของหมานะ เพียงแต่ว่าพี่ก็ยอมรับผิดว่าพี่เองก็ วู่วาม เพราะว่าพี่ก็มีลูกคนเดียวแล้วเลี้ยงเองด้วยตัวเองมาด้วยไง ครับก็ยอมรับผิดอยู่
ครับจาก วันนี้ได้มาไกล่เกลี่ยกันเป็นยังไงบ้างครับผลการไกล่เกลี่ย
ก็ตกลงได้ดีครับเพราะว่าก็ทำความเข้าใจกันเพราะว่า คืออย่างที่พี่บอกก็คือ ถ้าคุณขาดการสื่อสารต่อกันขาดทางการทำความเข้าใจต่อกันเนี่ย มัน แล้วมันจะก่อเกิดปัญหาบานปลายมาแบบนี้แล้วพี่เองเนี่ยพี่ กายเอาตรงๆอ่ะ พี่เป็นคน วู่วาม แล้วผิดเองแล้วพี่ตรงไปตรงมาพี่ก็ยอมรับผิด